ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ บริเวณวัดมีชัยทุ่งนะครับ บริเวณจอดเรือทีมงานรุ่งสุริยานะครับของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นซุ้มเรือดังครับ ในประเทศไทยต้องรู้จัก เรือ ลำนี้นะครับ โดยเฉพาะเป็นตัวเรือของช่างออสนะครับเขาเคย หลายชื่อนะครับ เคยใช้มาหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นขุนนวลไม่ว่าจะเป็นเทพธรรมรัตน์เพชรพัชระนะครับ ขนาด 55 ฝีพาย มีรูปยันลำนี้เป็นเรือไม้สักนะครับ เป็นตัวเรือไม้สักทั้งลำ เป็นเรือช่างออสนะครับนี่มียันอันนี้เป็นตาของช่างออส ตาเรือของช่างออสนะครับ นี่เป็นเรือ 55 เดี๋ยวเรามาชมอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นเรือ 55 ฝีพาย ยุคตำนานนะครับ ยุคตำนาน ยุคเก่าแก่นะครับ ในนามพรพระใส นะครับ เป็นตัวเรือพรพระใส ลำนี้นะครับ เป็นเรือพรพระใส นะครับ ตัวเรือพรพระใสของช่างสงวนสุนภา ลำนี้นะครับ เมื่อก่อนเคยไปอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬแล้วปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ที่วัดมีชัยทุ่ง นะครับ ในนามเรือพรพระใสเป็นตัวเรือจริงนะครับ สมัยก่อนก็จะไปแข่งกับเจ้าแม่ประดูทองนะครับ ถ้าเห็นในคลิป ตัวเรือเดิมจะเป็นลายสีน้ำเงินนะครับ ไปดูในคลิปที่สนามวัดมะขามน่าถ้าจำไม่ผิดจะแข่งกับประดูทอง นะครับ เป็นลำนี้เลยครับ เป็นเรือยาว 55 ฝีพาย อดีตเคยโด่งดังนะครับ ในนามพรพระใส โอ้นี่ อันนี้เป็นเรือสร้างหวนเดิมติดตาสร้างหวนเต <laughs> ตาลำนี้แกะมามาติดเส้นนี่แหละ <laughs> ส่วนลำนี้นะครับ ลำนี้เป็น เรือรุ่งสุริยานะครับ นี่ อันนี้เป็นเฮดเอาเอียงนี่ <laughs> นี่เป็นตาเรือนะอันนี้เป็นเรือรุ่งสุริยานะครับ 55 รุ่งสุริยา เป็นตัวเรือช่างออสเหมือนกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือ พรพระใส นะครับ เป็นเรือช่างสงวน อีกหนึ่งลำโอ้ นี่ลำนี้ 40 ฝีพาย ลำนี้เป็นเรือ 40 ฝีพายนะครับ อีมอด <laughs> ทำสีใหม่ทำสาวใหม่ นะครับเล็กเรียวเพียวบาง หัวนี่เป็นเรือ12พอแล้วลำนี้ ครับเป็นบริเวณอู่เรือรุ่งสุริยา นะครับ นี่ เราก็มาเดี๋ยวนับให้ดู มีเรือ 30 มีหนึ่งทั้งหมดรวมทั้งหมดเลยนะครับ เราจะไม่ ไล่นะครับ ว่าจะมีเรือขนาดไหนบ้างนะครับ เราจะนับทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ตอนนี้มี 8 ลำ นะครับ แล้วก็เรือซ้อมอีก1ลำ ลำนี้เป็นเรือ 30ลำนี้เป็นเรือ 30นะครับนี่ สวยงามเหมือนกันครับลำนี้ นี่ อันนี้อีกหนึ่งลำนะครับ อีกหนึ่งลำเป็นเรือ30 หูกระต่ายของช่างอินทรี เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งลำครับ เป็นเรือยาวใหญ่55ฝีพาย เป็นเรือยาวใหญ่อีกหนึ่งลำครับ55ฝีพาย ในนามเทพหงทองสิงห์ก่อสร้าง นี่จอดอยู่นี่นะครับ จอดอยู่นี่ ลำนี้เป็นเรือแชมป์จังหวัดหนองคายนะครับ แชมป์องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย2ปีซ้อนนะครับ ตัวเรือเดิมลำนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาเบิ่งห้อยอันสำรวจเนี่ย นี่ตัวเรือเดิมลำนี้เป็นของช่างอินทรีนะครับ นี่ ประสบการณ์ โขนหัก นะครับโขนหักอยู่ที่ หนองคายวันแรกใช้พายโอเพ่นวันที่2ใช้พายภายในต้องซ่อมโขนใหม่ มาดูความหนา เรือลำนี้เป็นแชมป์อบจนะครับ แชมป์อบจหนองคาย2สมัย ปี 2566 กับ 67 นะครับ2ปี บริเวณก็จะทำเป็น แขวนโขนเรือนะครับ หรือว่าหอยหัวเหืออุ้ยหอยหัวเหือ <laughs> แบบนี้นะครับนี่ เป็นบริเวณอู่ นี่เป็นเรือโขนเรือ จริงๆแล้วก็ต้องซีนไว้นะครับอันนี้ก็ห้อยไว้ นี่ ยังไม่เข้าฤดูกาลใหม่นะครับฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มในช่วงเดือน7เดือนกรกฎาคมนะครับเข้าพรรษา นี่เป็นบริเวณหลังนะครับด้านหลังก็จะมืดๆหน่อย นี่ เป็นเรือ ค่ายใหญ่ในหนองคายนะครับ เป็นเรือค่ายใหญ่ในจังหวัดหนองคาย ไปดูทำเนียบแชมป์ถ้วยตามกัน ครับที่เรามองเห็นในขณะนี้นะครับนี่เป็นทำเนียบแชมป์ถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ถ้วยต่างๆแชมป์สนามต่างๆนะครับบริเวณ อู่ต่อเรือ นี่เลย นะครับ โอเค รุ่งสุริยา รักจริงๆตังติงนัง <laughs> อ๋อมีอีกหนึ่งลำเดี๋ยวพาไปชม ฝั่งนู้น มาตามมาเลยครับตามมาเลย เดินตามมาเลยเดินตามมาเลย นี่ ช่างออสนะครับอันนี้55ข้างบนนี้เป็น55นะครับกาบเขียว55 อันนี้เป็นเฮือซ่อมนี่ หญิงลีป่ะนี่ลำนี้ นี่อีกหนึ่งลำครับ นี่ดูลายครับ คุ้นหูคุ้นตากันหรือไม่ คุ้นหูคุ้นตากันหรือไม่ครับ เรือ 30 ฝีพายหนุมานนะครับ เป็นเรือลายหนุมาน ลำนี้เป็นของช่างสงวนนะครับ โอ้ ลายกาบ อยู่บนบริเวณกาบก็มีลาย ระวังเสือกด้วยลูก ตรงกลางลำก็จะเป็นลายมัจฉานะครับ นี่ อันนี้บริเวณกลางลำเป็นลายมัจฉา 30 ฝีพาย นี่ลำนี้ 30 ฝีพายของช่างสงวนนะครับ ถ้าเป็นเรือในยุคก่อนก็ลายนี้ก็จะอยู่ในยุคประมาณปี 2550 นะครับ ยุคการเปลี่ยนแปลงของเรือยาวนะครับ จากเรือยุคปัจจุบันก็เปลี่ยนให้เป็นเรือทันสมัยขึ้นนะครับ เป็นเรือช่างสงวนสุนทภา โอเคครับ วันนี้พามาชมอู่เรือรุ่งสุริยานะครับ หรือว่าจะให้ช่างเอหมอผีไปชมอู่ไหนบ้างนะครับ ในจังหวัดหนองคายก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวช่างจะไปถ่ายและอัปเดตให้ดูนะครับ ก่อนเข้าฤดูกาลจริงนะครับ ในช่วงเดือน 7 นะครับ เดือนกรกฎานะครับ ซึ่งจะเป็นของช่วงของภาคกลางนะครับ ในการทำการแข่งขันก่อนนะครับ ช่วงปลายเดือนกันยาก็จะเป็นของทางภาคอีสานนะครับ กันยา ตุลา พฤศจินะครับ วันนี้มาถ่ายให้ชมไม่ว่าจะเป็นเรือ 55 รุ่งสุริยานะครับ แม่บุญค้ำ พรพระใสนะครับ ลำจริง แล้วก็ลำนี้นะครับ ในนามขุนนวลสิงห์บางพระนอนนะครับ แชมป์เยอะที่สุดในหนองคายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ไหนก็ช่างนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวช่างจะไปถ่ายให้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ